ไปดูเรื่องของการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างครับ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ครับได้มีการปิดนะครับการฝึกอบรมในการทบทวนพิเศษสมาชิกอาสารักษาหมู่บ้านนะครับหรือว่าอรบและสมาชิกอาสารักษาเมืองนะครับหรือว่าอรมครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเนาะเมเราะนะครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพลโทสานติสกุลตนาครับแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เป็นประธานในการปิดการอบรมการฝึกทบทวนพิเศษ สมาชิกราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน และสมาชิกราษฎรอาสารักษาเมืองครับในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อที่จะพัฒนาทักษะและการปฏิบัตินะครับในการใช้อาวุธและยุทธวิถีสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ในการรักษาความปลอดภัยให้กับครูประชาชน รวมไปถึงสถานที่สำคัญครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งส่วนราชการนะครับต่างๆเข้าร่วมในพิธีครับ
และนอกจากนี้นะคะแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะก็ได้ชมวิดีทัศน์การตั้งด่านตรวจการใช้อาวุธของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และการเข้าปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ รวมถึงสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยค่ะ และก็ได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่สมาชิกราษฎร อาสารักษาหมู่บ้าน และอาสารักษาเมือง โดยการฝึกทบทวนพิเศษในครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามนโยบายของกอรมนส่วนหน้า ที่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ โดยใช้กำลังภาคประชาชนในการมีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนและร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะ รวมไปถึงร่วมกันสร้างความเข้มแข็งในระดับหมู่บ้านตำบล เพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่การความควบคุมดูแลพื้นที่ให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนค่ะ